โอเค สวัสดีครับผู้ชมก็อยู่ช่อง Pepper Channel เนาะ วันนี้ก็มาเล่นเกม Minecraft ภาคเบต้าเนาะ วันนี้ก็จะมาเอาแบบอะไรนะเขาเรียกว่ามาแบบไม่ใช่เอาชีวิตรอดนะ แต่จะมาสร้างอะไรก็แล้วแต่นี่แหละ ไม่รู้ละ ไม่รู้เรามาสร้างอะไร แต่ที่รู้ๆก็คือ ต้องสร้างอะไรก็แล้วแต่ที่ดีขึ้น ค่อนข้างดูดีเนาะ ก็แบบ ก็เขียนไปเลยว่าพระธาตุเมืองยิ่งใหญ่นะ แบบใช้ Infinity ด้วยนะ ผมจะใช้แบบโหมด Infinity ด้วย แทนที่เราจะใช้แบบโหมดแบบ flat เนาะ ก็คือโหมดโล่งๆ แทนที่จะใช้แบบโหมดโล่งๆเนาะ ก็นั่นแหละ ก็แบบนั้นแหละนะ ก็ว่าอย่างนั้นแหละโอเคนะโอเคโอเคนะทุกคน แล้วก็สถานที่ที่ดีละ อือหือ อันนี้แหละภูเขาสูงอะ แต่ว่าพระธาตุเหลี่ยมก็อาจจะสูงกว่านะ ดู ดูแล้วนะพระธาตุเหลี่ยมดูสูงกว่า เยอะ แต่อันนี้น่าจะเหมือน มันจะเหมือนภูเขาหิมาลัยนะทุกคน มันน่าจะเป็นภูเขาหิมาลัย อันนี้เป็นแม่น้ำเนาะ อือหือมาอันนี้เราจะ วันนี้เราจะสร้างอะไรนะ เมืองใหญ่อะเนาะ แต่ถ้ามันแบบนี้ก็น่าจะเป็นทำเป็นเมืองชนบทนะไม่เห็นภูเขาแบบนี้น่าจะทำเป็นเมืองชนบทแล้วมั้ง เขารู้ตัวสาร อะไรผมจะตั้งชื่อเป็นภาษาจีนอย่างทางการว่า ภูเขาหลิงหูชาน หลิงหวงฉานอะ ไปถึงยอดภูเขาหลิงหูชาน ภูเขาหลีหวงฉางเป็นภูเขาที่มีประวัติศาสตร์อย่างยาวนาน นานพอๆกับ เขา ลูกัวซานของเจ้าแม่กวนอิม อิมพอดีเลย อันนี้เราจะสร้างวัดนะทุกคน อันนี้เราจะสร้างวัด แต่ว่าเป็นวัดไทยนะ แต่ภาษาจีนเนี่ยมันเต็ม ภาษาจีน เพราะว่ามีคนอพยพเป็นคนจีน จีนเกือบหมด หลัว หลีกัวซาน วัดของมันเนี่ย วัดของสถานมันแห่งนี้เนี่ย ทำด้วยสีทองคำวัดเนี่ยทำด้วยเสาทองคำ ทำด้วยเสาทองคำ เจดีย์อาจจะไม่มีเนาะอาจจะไม่ได้สูงอะไรเพราะว่า มันภูเขาไงมันเป็นแถบเมืองเขา งั้นก็เลย ก็ค่อนข้างแบบอะไรนะ ค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยแบบ ดู ไม่ค่อยเป็นที่จับต้องตาเท่าไหร่ สนุกตาเท่าไหร่ เอาใหม่ครับทุกคน เราจะเข้าไปที่หมวดเวทีประกวด ไม่รู้ว่าประกวดอะไรนะ แต่ว่าความอลังการต้องมาเจอแน่ๆ <laughs> ดูนะ อลังการตรงไหน นี่เลย เนี่ย เนี่ย สุดยอดความอลังการของมันน่ะ สุดยอดความอลังการของมันก็ดูสวยงามขึ้น นี่ ไอ้ธงไอ้ตรงลายธงชาติมันก็เป็นเนี่ย สีเปลี่ยนไปด้วยไง หืม สรุปก็คืออันนี้จะมารีวิวให้มากกว่าเนาะ ก็แบบดูแล้วมันดูสวยอ่ะ จะให้ดูห่างๆเลยแล้วกันจะได้ได้รู้ไปเลยว่ามันสวยแค่ไหน โอเค ตำแหน่งพร้อม ตำแหน่งพร้อมแล้ว โอ้ย เอาขึ้นไม่ได้ โอเค ขึ้นมาหน่อยสิเถอะ สวยนะ บอกก่อนเขาทำสวยนะ ไม่ขี้เหร่เขานะไปก่อน มันขี้เหร่หรอก ดูดิ ใครว่าขี้เหร่ก็ดูมันทำไม่ได้ ไม่ได้ง่ายง่ายดีนะเนี่ย ก็สำหรับนี้ผมต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย